Do you want to know? Well, I've been thinking about you And I think I have to listen Because The sun is up, it's a beautiful day My beginning will be as bright as the sun Come won't you come along And it feels so bright สวัสดีค่ะพบกับ Soft Smile วันนี้เรามาอุทยานเขาใหญ่นะคะก็วันนี้เราก็มาถึงตั้งแต่เช้าเลยค่ะเขาอุทยานเขาใหญ่ก็เปิดหกโมงเช้านะคะแล้วเราก็ถึงจะดเข้ามาเส้นเขาใหญ่ได้นะคะ,ะวันนี้จุดแรกเราก็จะมาเทีท่ยวที่ขาตอมใจค่ะแล้วไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นมาตรงจุดชมวิวนะคะเราก็จะได้มาชมวิวที่สวยงามเลยค่ะ all day, all น,นี่เป็นจุดชมวิวนะคะตองใจค่ะตรงนี้เราก็ลงบันไดามาตรงจุดชมวิวอีกตรงมุมข้างล่างนะคะตอนนี้ก็จะเราจะมองไปเห็นภูเขาสลับซับซ้อนตรงฝั่งนู้นสวยงามมากเลยค่ะ ายภาพเป็นชิลด,ดืกกันนะคะแล้วก็จะเก็บภาพสวยๆกันเลยค่ะตรงนู hmm. ้เป็นเขาอยู่ตรงไกลๆนะคะตรง,งนู้นฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นวิวที่แบบสวยงามมากเลยค่ะก mm ็ hmm. คนไหนสนใจที่จะมาเที่ยวก็ mm hmm. อย่าลืมแวะจุดนี้นะคะจุดหาตอมใจค่ะ I love the way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The wanna show me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know, that you're my boy. The wanna show me a friend. วิวทิวทัศน์ขาตอมใจก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะถ้าใครมาเที่ยวเาขาใหญ่พยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็มาแวะชมจุดนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <c oughs>